เงินเพิ่นขึ้นมาดอกคิดนะ บัดนี้อันม่วนขายข้างๆไม่ย่ายเห็นไหม ฉันได้มา ไปเฮ็ดมือใหม่เด้มือต่อมาไปเฮ็ดต่อมันว่ามาอยู่เมนมาเอ้ามันก็ขี้ตัวขี้ตัวเพื่ออีหยังมาละทีนี้ บอกกันน้องเอาไปขี้ตัว ตัว
โอ้ยยังเต็มเลยครับนี่ครับ เรามีเมนูแมงกอกครับวันนี้
เดี๋ยวแฟนผีเจ้าก็จะโทรขออีก ต้องทำยังไง เป็นเพลงเจ้าโทรมาขอเพจ
ครับผม เจอกับพี่พีทคนสวยแล้วนะครับวันนี้ โอ้โหยังมีอีกสอง
อุ้ยจะมาโลนึงแล้วกี่ตัวสู3 โลคุณนะ
โอเคครับ
เอาพี่ไม่ได้บอกไว้ข้างนอกรูนึงอันนี้ข้างใน
เยอะแยะมากเลยครับ
เออไม่ต้องทำไมใช่ไหมอันนี้เปิดช่องที่ให้ดูใช่ไหมหากิน
สุดยอดครับ
โอเคค่ะโอเค
เยี่ยมมากเลย ทอดไปเรื่อยๆครับทอดแล้วอ่ะรสดีครับตัวที่พี่เนี่ยแซ่บไปแล้วครับไทยเบื้องไรแล้ว
ค่ะ เอาไม่ยั้งละบาทนี่
เฮ้ย
เอ้ยมีอย่างนี้ด้วยป่ะค่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เอาอีก
หน่อยน้อง เดี๋ยวไปนั่งรถ
อีก
ไปเร็ว เจ้าก็จะไปสรรหาเนาะมันมีอยู่ประเทศใดก็สิไปเบิ่ง
เบาๆ เบาๆ ไปกี่ตัวก็กินไปเบิ่งเลยนะคะ
พอหรือยัง
งาน
เดี๋ยวจะลงในกลุ่มอยู่
ได้ยินไหม
โอ้ปีซ่าเรียกซะ
ปิดเลยก็ได้สั้น
ได้ยินแล้ว
แซ่บมากครับ
แต่
พี่ปางหมกหน่อไม้ยังเหลืออยู่นะ
พอไหม โอเค แบ่งกันคนละครึ่งนะ
นาทีนี้น่ะอิ่มมาก
หมกหน่อไม้มีนะคะใน
ชนะแล้วเอาเสียบ
โอ้
ตู้เย็น
ยเออเออ
เพิ่ม
เก็บปวด
ชนะแล้วชนะแล้ว
เฮ้ย กีฬาอย่างว่าพิสดารเนี่ย
อันนี้ยังไม่ได้ดูอันนี้
ป้านางไก่กันไก่กันตรงนี้
นี่น่าจะต่อยมวยกัน ปากขาขึ้นก่อน
แซ่บมาก
แซ่บมากโอ้ยเนาะเจ็บบ้างไหมแซ่บมากแซ่บมาก
ขอเสียงคนอีสานนะครับ เสียงพิณเสียงแคนเรียกร้อง บอกทำนอง เป็นเพลงเศร้า เป็นเพลงอีสานบ้านเฮา มันเศร้า มันเว้า มันวอน เหมือนให้เตือนใจจำ เจ้าอย่าถลำกับแสงสี